เธอเหนื่อยไหม
เดี๋ยวใจเย็น
ที่ยังทนกับ
เดี๋ยวกันครับขอสัมภาษณ์ก่อน
ครับผม
เออไม่มีอะไรแน่นอน
ครับสวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สมพงษ์ครับผม
ครับผมสำหรับผมนะครับผมมาริโอเมาเลอร์ครับผม
หน้าตาเหมือนเขมรนะ
วันนี้จะมาเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ cover นะฮะ cover เพลงคนไม่เอาถ่าน
ผมดีกีตาร์ไม่เป็นนะครับ แต่ว่าดีมั่วๆเพราะอยู่
คน เอ่อเพลงนี้นี่เอ่อเพลงนี้นี่ถือว่าเป็นเพลงที่ฮอตฮิตอ่านะฮะ
ครับผม
ขึ้น top chart ของวิทยุเอ่อวัยรุ่นทั่วประเทศนะฮะซึ่งเพลงนี้ขับร้องโดยปอยฝ้ายมาลัยพรนะฮะ เยี่ยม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 อ่า
เธอเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เดี๋ยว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 
ที่ยังทนกับคนไม่เอาทาน เธอเบื่อไหม ที่ยอมกับคนไม่เอาความ ขอโทษ จริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ
ลองเพลงไง หน้าตา
เอาดีๆเอ้ยดี
เออ ฉันยอมร
เดี๋ยวนะคัรับ
บ
ถ้าใครอยากตีนะครับ
ฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่
ผมจะบอกว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เขาน้อยนะครับ
ๆเขาน้อย
ฉันพอรู้ ที่ อะไรวะ ทำให้ เธอ
เดี๋ยวเริ่มต้นเลยเดี๋ยวขอขอใหม่อีกรอบนะครับ
ยังน้อยไปเออโอเคโอเค
เออ one
แต่เธอยังทนอยู่
one เริ่มต้นเลยเธอเหนื่อยไหม one one two three
เธอเหนื่อยไหม
เธอเหนื่อยไหม ที่ยังทนกับคนไม่เอาเธอ
เธอเบื่อไหม
เธอเบื่อไหม ที่ยังทนกับ
ที่ยังทนกับคนไม่ได้ความ
ขอโทษจริงๆ
ที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ฉันพอรู้